ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางหุ้นรอบดึกของเจ๊นุกบารมีมหาเฮงนะคะ เริ่มกันที่ฉบับแรกเป็นหุ้น3รัฐค่ะ รัสเซียเยอรมันแล้วก็อังกฤษคืนนี้เจ๊ให้เด่นที่ 8 ฟันที่ 8 นะคะ 81 80 82 ชุด 3 ตัว 089 แนวทางโดยเจ๊นุกบารมีมหาเฮงค่ะ ส่วนฉบับนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ประจำวันที่ 19 ธันวาคม 2567 เจ๊ให้เด่นที่ 7 และ 8 ฟันที่ 7 ค่ะ 72 71 70 82 81 80 ชุด 3 ตัว 780 แนวทางโดยเจ๊นุกบารมีมหาเฮงค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ